สวัสดีครับอยู่กับผมช่องนุ๊กดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ผมก็ จะมา ดูนะครับ6ล้อ รุ่นกลางนะครับน้องเล็กกับพี่ใหญ่นะครับ ว่าจะแตกต่างกันตรงไหนเยอะไหมนะครับ โอเค ดูในเรื่องราคาหรือว่าระบบอะไรต่างๆพวกแคสซีพวก นี่นะครับว่าจะแตกต่างกันเยอะไหมนะครับพวกเพลาพวกอะไรนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็น150นะครับเป็นตัวน้องเล็กนะครับ แคสซีก็ ใหญ่พอๆกันนะครับ อันนี้ก็อู่ต่อเป็นของสามมิตร เครื่องเป็น150นะครับเป็นรุ่น NPR นะครับ ชุดลม <coughs> ลมนี่มันเป็นระบบไอ้ ยังไง
ลมมันไฟฟ้า
อ๋อลมเป็นไฟฟ้าครับบ่ขั้นถ้าเขาดับเครื่องปุ๊บนี่คือไหลเล่นบ่ ซุ่มเนี่ย
ระดับเครื่องเป็นมือหันบ่
เครื่องมันดับ บ่ตัวว่าเครื่องมันดับแล้วของเขาเหยียบเบรกนี่ไหม
อ่า
มันไหลบ่
ไหล
เป็นไฟฟ้าเนาะ อันนี้เป็นทิฟฟี่210ราคาอะไรบ่ในไอ้รถใหม่
รถไม่อยู่ประมาณ1.2 ล้านถึง1.3 ล้าน
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เป็นรถมือสอง
ครับครับ ของผมก็เป็นระบบเบรกทิฟฟี่ราคาก็อยู่1,690,000 บาทเกือบ1.7 ล้าน ตัวนี้ก็สิได้ในช่วงเกียร์ใหญ่นะครับตามที่
อันนี้เกียร์น้อย
เป็นเกียร์น้อยครับตัวนี้เป็นเกียร์
เบรกที่
เล็กไม่ใช่เบรกทิฟฟี่แต่ว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าเอ้ยเป็นเบรกไฟฟ้าครับ ตัวนี้เป็นเกียร์เล็กนะครับ แท็กซี่นี่ยังไงพ่อๆกันนี่
ตัว
แท็กซี่
สีใหญ่กว่านิดนึงอยู่ ตัวนี้ตัวเดิมนี่
อ๋อ
เอาตัวมันพอที่อยู่เด้
ครับครับ
ไอ้อยู่แค่นี้ ที่หน่อย
แท็กซี่ตัวนี้ก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ
แหนบแต่ว่า
แหนบก็อันนี้เสริมมาแล้ว ดำก็ของสามมิตรนะครับ หัวเก๋งก็แตกต่างกันแน่นอนเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนจะคล้ายกันแต่ว่าไม่คล้ายกันนะครับก็เป็นแบบ จะเล็กอยู่กว่าอยู่นิดนึงนะครับ กับตัวพี่ใหญ่เป็น6ล้อรุ่นกลาง6ล้อรุ่นกลางนะครับ ในตัวนี้นะครับเป็น ค่ายพี่กับ ยังไงนะ แล้วก็เฟืองท้ายแต่ก่อนเป็นของธรรมดานะครับแต่ว่า มันขาดก็เลยไปเปลี่ยนเป็น F
โน่
ฮิโน
739
ของรุ่นใดเนี่ยไอ้ฮีโน่ FC รุ่นไหนครับเนี่ย
FC
FC ฮีโน่ FC แพงไหมครับ
ประมาณ33,000ถึง35,000ของไอ้ญี่ปุ่น
อ๋อ ครับครับ
ถ้าเป็นของอีซูซูจะอยู่40,000 42,000ถึง45,000
ครับครับ
สามารถใส่ผสมกันได้ แต่ว่า ตัวเดียวตัวเขามันนะเขาต้องเสริมขึ้น
ครับครับ อ๋อ
ถ้าเขาบ่เสริมมันสิง่ำ
ครับครับ
ถ้าเป็นของอีซูมันสิพอดีเลย มันสิบ่ง่ำอันนี้มันสิง่ำลงนิดหน่อยนึง
ครับครับ อ๋อ ครับครับ แต่ว่า เสียงนิ่มก็รถ
แม่น
เสียงนิ่มก็รถไง เพราะว่า
ซื้อมาเพราะมันเสียงนิ่ม
มันไม่มีเสียงเกียร์นะครับ ของผมเลยดังแรงเลย210เป็นทุกคันนะครับ150เทอร์โบ ระบบเบรกก็ดี
ดี เช็คศูนย์ตลอด
เช็คศูนย์ตลอดนะครับเนาะ
ไอ ศูนย์ตั้งเบรกตลอด
ครับ
แล้วกับน้ำมันเครื่องบ่เปลือง
ของผมก็20,000โลก็ได้เติมลิตรนึงครับของผม
เพื่อนเติมอยู่เดียวกัน
บ่ได้กินมันก็สิออกน้ำ
งาน
ออกน้ำอะไรล่ะตัวนี้ของผมมันออกน้ำตัวจามแมงผมไหม
ต้องใจ อันนี้มันมีตัวจามเลยมันมีติ๊กซี่
อ๋อเป็นว่าราคาเงินสดเท่านี้ราคา1,300,000 1,400,000มาครับบ่
บ่เกินนี้ เพราะว่าคันนี้เป็นมือสอง
มันไดีแตกต่างกันหม่องใดฮะหม่องใดเนี่ยอย่างเช่นกับหัวเก๋งก็แตกต่างแน่นอนแล้วก็เครื่อง
ระบบไฟตา
แล้วก็เครื่องเกียร์แตกต่างกันแน่นอนแคสซีก็น่าจะเล็กกว่ากัน นิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังล่ะ ระบบคาดคือกันบ่เนาะบ่คือเด้เนาะ
ครับ
อ๋อ
ตั้งที่รูปลักษณ์ทางงานซื่อ
ครับ
ตั้งกันที่ไฟตา ไฟตา ไฟตานี่ต่างกันบางคนต่างกัน
อ๋อไฟตาเหมือนกันต้นคือกันนะของผมตัวนี้บ่แม่นบ่
แต่ว่าตัวไม่มันจะเป็น มีตัวครอบตัวนี้เห็นป่ะแล้วไฟตาเป็น
ครับครับ
LED ตัวนี้ก็ตั้ง
แม่นอันเดียวกันนี่นะของผมนะไฟตากับไอ้รุ่นในตัวรุ่นของผมเลยนะครับ
งาน
อันนี้คอก4เส้นเหมือนกันนะครับคันนี้น้ำหนักอยู่ที่
ดีกันห้า
4 ตัน 5ครับของผม5 ตัน 6อ่ะ5 ตัน 5 5 ตัน 6ของผมเกินกันเป็นตันนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งตามหนักคันนี้ จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเบานะครับ เอ๊ะกระจกตัวนี้มันเป็นรุ่นแรกบ่เหรอ
ไม่เสริม แต่ต้องแก้มัน
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้ซื้อเสริม
ครับ
มันเป็นรุ่นหัวสร้าง เป็นรุ่นที่ว่าเวลาถือน้ำเนี่ยตัวนี้สีมองเห็นเลย
อ๋อ
มันเป็นรุ่นที่ว่า NPR เขาอันฟ้องร้องกันนะ
ครับครับ
ที่ว่ากระจกมันเวลาเกิดน้ำมันตรงนี้คือมองไม่เห็นเลย ทั้งกลางนี่คือมองไม่เห็นเลย
อ๋อ มีตรงไหนอีกเนาะที่มันต่างอีกจากปรับจากตัวนี้
ตรงไหมมันบ่
มันราคามันจะเกินกันอยู่300,000
เนี่ย
ครับราคาจะเกินกันอยู่ประมาณ300,000มันต่างกันหม่องใดแน่150 175นี่ก็จะแพงกว่านี้แม่นบ่ครับ
แสนก็อยู่150,000
อ๋อ
รุ่นละ150,000โดยประมาณ
ราคาต่างกัน300,000ก็ต่างก็จะต่างอยู่ที่เครื่อง แล้วก็หัว เครื่องเกียร์นะครับ
ระบบลม
ระบบ เบรกทิฟฟี่ ระบบลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้า ภายในสวย คือกันเบิดล่ะ คือกัน
แต่ของตัวมันสิสูงกว่า
ครับ
สูงกว่าอยู่แล้วเนี่ย
กล้องอยู่หม่องเดียวกันบ่ไอ้กล้อง
ลองอยู่
ข้างล่างบ่
ของมองอย่างนั้นอยู่อันรอดบ่
ครับ เอาผมถือกหน้าบางเที่ย ล้วนแมงผมแม่ยามฝนตกแม่
แม่นถึงน้ำมันเรื่องกับตัว ต่ออากาศน่ะ
ครับ
มันถึงฟิวมันน่ะอะไรกับล้วน อะไรผ้าน้ำ
อันนี้ก็เป็นดำของอู่สามมิตรนะครับ สามมิตร ก็ดีครับงานดีครับสามมิตร สามมิตรเนี่ยก็งานดีครับ งานดีครับงาน เขาก็จะเนียบอยู่นะครับสามมิตร ก็งานค่อนข้างดีนะครับเก็บรายละเอียดได้ดี จังอาทิตย์แล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูของผมบ้างนะครับ อันนี้เราก็มาลงหน้างานกันนะครับกับพี่ชายสองคันนะครับ มันก็จะต่างกันอยู่ต่างกันเยอะอยู่นะครับก็ ต่างกันอยู่ที่เครื่อง ของผมก็210แล้วก็คัสซีของผมจะใหญ่กว่าอยู่นะครับ ใหญ่กว่าอยู่ เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ ระบบเบรกก็เป็นระบบลมนะครับทิฟฟี่ แต่ว่าของพี่แกเป็นระบบไฟฟ้านะครับของไฟฟ้าเนี่ยครับเวลา รถเราดับกระทันหันมันจะเบรกไม่อยู่นะครับมันต้องดึงเบรกมือนะครับ ไม่งั้นไหลไปเลยครับ ถ้ารถเรามันดับนะครับ แล้วก็เป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่ตัว ความสูงนี่ก็ ต่างกันแน่นอนนะครับ แต่ว่าเสียงเครื่องพี่แกจะนิ่มมากนะครับ ไม่มีเสียงเกียร์เหมือนรถใหญ่นะครับ ไม่มีเสียงเกียร์เหมือนพี่ใหญ่นะครับ น้องเล็กนะครับ น้องเล็กในรุ่นกลางนะครับ ถ้ารุ่นใหญ่ก็จะเป็นอีกแบบยาง9ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น6ล้อรุ่นกลาง ยางก็ยังเป็นแบบตัวเดียวกันอยู่นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นเล็กกว่านี้อีกเป็นรุ่นแบบ130ก็จะเป็นรุ่นเล็กลงไปแล้วนะครับ โอเคครับ ยังไงก็คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมช่องนุกดั้มซิ่งครับ หรือว่าอยากให้ผมไปรีวิวอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ